โอ้โหดู ดอกไม้สวยๆนะ หอมด้วยนะ
บานเยอะๆแล้วเหลืองสวยเลยแรกๆใช้ทุกสีเลย
เนี่ย พุดซ้อนสาครนะ ดอก ขาว แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนสี
รู้ป่ะตอนนี้
สวยงามมากๆนะฮะกลิ่นหอมด้วย
เริ่มไปแปลกตัวแล้ว
นะ ราคาถือว่าไม่แพงนะฮะที่ ร้านคุณกิ๊กฮะตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ
ทางด้านหลังอะค่ะเข้าด้านหลัง แต่แกพูดก็จะบอกเพื่อนก็เห็นเขา
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ ไม้กระถาง ร้านของคุณกิ๊กนะฮะ วันนี้ มีมาพอสมควรนะเพราะหลายคนถามหาเหมือนกันนะไม้กระถางอยากจะได้นะ พอเวลาที่ มีไม้มาแล้วก็ ตามหานะอยากจะได้มันก็หมดแล้วเพราะว่าบางคนดูคลิปน้าเล็กช้าไปนะฮะ
ยังไม่เจอต้นฟอร์มสวย
อ่ะนี่ฮะ อันนี้เป็นเฟิร์นข้าหลวง ก็ถือว่าสวยงามอยู่
ข้าหลวงกลาย
นี่ ตกลงเป็นข้าหลวงกลายเหรอเพราะว่าใบเหมือนใบเลื่อยเนาะ
กลายจ้ะ
ก็ถือว่า สวยแปลกเหมือนกันนะฮะนี่50 บาทเอง เนี่ยฮะ สังเกตใบของเขาเนี่ยเป็นใบแบบใบเลื่อยนะมันใบหยัก คือปกติข้าหลวงหลังลายเนี่ยใบจะเป็นใบ เรียบๆนะ แต่อันนี้เป็นใบแบบ ฟันเลื่อยเลย นะ อ่ะเนี่ยมาดู พุทธพิชยาดอกใหญ่โอ้โห เรา เคยเห็นแต่ดอกเล็กๆใช่ไหมเนี่ยตัวนี้สายพันธุ์ดอกใหญ่ เส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะประมาณสัก เกือบ4 เซนด้วยซ้ำนะ เนี่ยพุทธพิชยาดอกใหญ่ กระถางละ100นะฮะนะ กระถางละ100มาดูพุดซ้อนสาครเนี่ย
รุ่นนี้เป็นไซส์ใหญ่พิเศษไซส์ big เลยราคา 120แล้วถ้าไซส์เล็กๆอ่ะมันจะเล็กกว่านี้เยอะจะ100เดียว
ถือว่า 120 บาท
อันนี้รุ่น120ใหญ่มาก
โหรุ่น 120
ไซส์ต้องเปลี่ยนกระถางจ้ะ
เนี่ยดูฮะความสูงของเขาประมาณสัก2 ฟุตเลยนะ และดูดอกเขามีกลิ่นหอมนะพวกนี้
ตัวนี้สวยจ้ะไม่มีด่างเพราะตัวเนี้ย
ดอกมีกลิ่นหอม และดอกเขาก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะเนี่ย
ไอ้ใบตัวเนี้ยเป็นที่พันธุ์มาแล้วพอแก่แล้วเป็นอย่างนี้เอง
เห็นไหมฮะ ดอกใหม่ๆจะ โทนสีขาวนะ
ไอ้นี่ไงเนลฮัมเมอร์เบอร์
แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นสีเหลือง
นั่น
สีน้ำตาลอะไรไปเรื่อยๆนะ เนี่ย
อันเนี้ย
กลิ่นหอมน่าปลูกนะ
ห้าตัวนี้ดอกแปลกๆแต่ต้องไปผ่ากันเอาเอง
เนี่ย พุดซ้อนสาครนะ
เดี๋ยวเปิดรูปให้ดูลิปแดน่าไวโอเลเซีย
เนี่ยวันนี้มา3กระถางนะกระถางละ120นะฮะ
ชื่อเนาะแต่ละชื่อพอเขาถามเราจริงๆจำไม่
นี่ แล้วนี้ ก็จะเป็น
กล้วยไม้คือกล้วยไม้สามสี
พุด 3สีนะราคาอยู่ที่100 บาท ตัวนี้เป็น มันเบอรี่ของอะไร
อันนี้
สายพันธุ์
กำแพงแสนค่ะพันกำแพง
กำแพงแสน นะราคาอยู่ที่100 บาทเหมือนกัน นะฮะ
เลี้ยงแล้วลูกใหญ่เท่านิ้วโป้งเลยค่ะ
เนี่ยลูกเนี่ยเราดูลูกใหญ่นะเนี่ย นี่ขนาดเลี้ยงในกระถางนะเนี่ย นี่มีลูกแล้วเนี่ย ลูกใหญ่ฮะลูกใหญ่
ปากมันเป็นขนแล้วมันหอม เป็นหลอด
รสชาติเป็นยังไงเนี่ย
หวานปกติค่ะก็คือถ้ากินแดงๆก็จะอมเปรี้ยวหวานแต่ถ้า
หวานปก มา เดี๋ยวน้าเล็กแอบชิมแอบชิม
ดำก็จะ อันนั้นคนละตัวนั้นสีเหลือง
แอบชิมนะ
yellow bird
ได้มาหนึ่งลูกเนี่ย
ที่ว่าดอกอันนี้นี่นะออกเป็นพวง
นี่ฮะ เดี๋ยวลองชิมดู
เรียง
หวานจริงฮะหวานจริง
เนี่ย
ไม่ได้
ออกเป็นพวงนะ
ไม่ต้องล้างอะใช้น้ำฝนเนี่ยแหละล้าง
ช่อหนึ่งแบบเป็นสิบ
อันนี้ทองอุไร สีส้มหรือว่าทองอุไรมิกกี้เมาส์
แล้วก็มี
120เนี่ยฮะดอกเป็นพวงใหญ่เลย120 บาท ต้นสูงประมาณสัก1 เมตรนะ เนี่ย120 บาทนะส่วน
เขียวมะนาว เนี่ยสีแบบเนี้ย
ก็เจ้าหัวใจเศรษฐีนะใบด่างสวยงามแบบนี้ ราคาอยู่ที่100 บาทนะ อ่ะก็วันนี้พามาชมไม้กระถางสวยๆร้านคุณกิ๊กนะเนี่ย ก็ถือว่าหลากหลาย พอสมควรนะพอสมควรไม่ได้เยอะมากมายแต่ว่ามีหลากหลายสายพันธุ์ให้ ดูกันนะฮะ งั้นใครสนใจก็ทักได้ฮะที่ เฟซของกิ๊กกล้วยไม้นะ พิมพ์คำว่ากิ๊กกล้วยไม้ขึ้นไปเลยเดี๋ยวก็เข้าไปเจอนะ แต่ถ้าใครมาเดินตลาดนัดก็แวะมาได้เลยครับ กระถางถูกๆนะ เนี่ย
เก็บกระถางแล้วก็ราคาแล้ว
ข้าหลวงหลังลายกลายฮะสายพันธุ์กลายนะใบมันหยัก นะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะแล้วก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ